อู้โดนตัวแล้วครับนายใหญ่ ใส่ใหญ่เลยครับโอ้โห โอ้ ดึงดึง ดูเดือดเลย โอ้ครับ นายใหญ่ครับผม ลมครับลมแรง ปลาลายอยู่ครับปลาตกใจครับ ไงไงครับ โอ้ติดหญ้าบ่วันนี้ ออกไปออกนี่ อย่าหลุดเด้อ โอ้ติดหญ้าข้างล่างครับ พันเลยวะ ได้ มาแล้วครับ ในตัวแล้วครับ โอ้ใส่ใหญ่อยู่ครับพันหญ้าครับตัวนี้ นะครับใส่โลกว่าอยู่ครับ ตัวปลาครับผม ตัวปลาครับผม โลกว่าอยู่ครับ โอเคครับ ครับผม มาถึงหมายแล้วครับ หมายคลองเนี่ยครับ มาหาเซียนยิงปลาครับ ยูทูบเบอร์เพิ่นอีสานวันยังค่ำครับสื่อช่องเพิ่น ครับเพิ่นถ่ายข้างหน้ารออยู่ข้างหน้า มากันสี่คนครับผม โอ้ พรานแพนด้าก็ดี โอ้ย คืออยู่แพนด้า ครับ ตัวจริงเสียงจริงอีสานวันยังค่ำครับผม
เป็นไง ครับ
อืมปลายังล่ะ
โอ้กัน
ยังครับ
นะ โอ้กันขา
พันเพนด้าจัดเต็มละเข่าปากเลยอ่ะ โดนตัวแล้วครับทางนั้น
ไอ้มันไปไอ้ไอ้ มันเอาไงน้ำมันอ่ะ เต็มลงมาทั้ง นั่นน่ะ น้ำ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 ถุงอ่ะ ไอ้ไหนอยู่ ยิงมาทัน
จัด พันเพนด้าสู้ดู พันเพนด้าสู้ เต็มเล็ก เข้าหัวเลยพันเพนด้าจัดก็ดีครับขึ้นตัวไปยิงมือบุถือโอ้โดนแล้ว
โดดว่ามึง
ไซโล
โดดว่า
เพนด้าบ่ายไซโลแล้วครับ โอ้ผมบ่โดนครับ เข้าหัว ถ้าว่าจะยิงตัวนี้แล้วเมื่อกี้นี่ก็ดี ใส่ใหญ่อยู่ครับไซโลอยู่ครับป่า โซ โซโซโซ ครับ ไซโลเลยครับ ตัวป่าโอ้ เกาะกันไป ครับ ไซโลอยู่ครับ โอเคครับ แพนด้าครับพันแพนด้าครับ มันน่ะโอ้ยิงไปเป้ยเนาะ
ว่า
มันน่ะพันแพนด้าก็ดี
โอ้เด้
จัดอีกแล้วเต็มสามละเต็มสี่แล้วพันแพนด้า
เต็มสามเต็มสี่ตัวนี้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
มานแท้ อันนี้หาก็ได้แต้มเดียว
ไอ้น้ำมันร้อยลึก
เออ มา
มืด อ่ะเปิดถุง เปิดถุงนะ
โดนตัวแล้วครับผม ปลานิลครับ โดนตัวไปแล้ว ปลานิล เข้าหัวเลยครับตัวนี้ โอเคครับ นะ ว่าจะพูดให้
เอาปวดรถ เอาแก้เอาอย่างงี้มันง่ายดีเนาะ
อืม ได้จากตัวละ
ได้หลายตัวแล้ว
อืม
มันขึ้นตรง
มือเก็บครับ
เก็บ เพราะมันขึ้นมันต้องใส่เรื่อยๆนะ
ในฮอตซิปหรือยัง
ยะ
อ๋อ มันสี่ห้าหกเนี่ยเนาะ
ประมาณนั้น
ใหญ่อยู่ใส่ใหญ่อยู่ หกตัว หกตัวแล้วหกตัวแล้ว
ใจเย็น
มังคงกับบ้านผมยังมาติดบ้านผมยังมา
บ้านเหรอ โคราชบ่
โคราช
อืม
เมืองคงนี่นะอำเภอบ่ครับเอ๊ะอำเภอบ่
พนักงานเก็บเลยดิ
บอกบอก
เก็บดูออกไปทางไหน
อยู่ แล้วรอบเพื่อเนี่ย
บอกออกไปทางบ้านไร่เอาออกไปทางไอ้
เนี่ยมาตั้งตลาดแค่น่ะ
อ๋อทางตลาดแค่ทางวัดวัดเถอะ
เออมันบัดเนี่ยติดต้นบัดเลย
อ๋อ
วัดวัดเลย
มาจากทางโคราชบ้านอิงพละ อืมโดนตัวบ่ อ๋อโดนตัวอยู่ครับ จวดเลยครับบัดนี้ ปลา เหลืองงามเลยตัวนี้ เหลืองงามเลยครับ แล้วก็แต้มสองครับผม ใส่ปลาก็ดี โอเคครับ อู้โดนบ่ โดนแล้ว
เออ
ตัวใหญ่เลยนี่ตัวนี้ไซโลเลย
ไงอ่ะ
น่าจะเข้าแถวๆปลายหางนี่ละ ไซโลเลยรุ่นนี้ ใหญ่กว่าหมูเลย หัวหน้าโป้
เฮ้ยผมทอดหรอ
<laughs> ใหญ่ ใหญ่กว่าหมูเลยรุ่นนี้ big big size big size
ต้องถึงนะตัว
วัว เข้า เข้าคอพอดีเลยวะตัวนี้ครับตัวปลาครับ ทั้งใหญ่เลยครับ ใส่กับโลอยู่หรอครับผม
โอ้ยถึงนี่แล้วเนี่ยเอาเอาตัวแรกเอาตัวแรกที่ตัว
โอเคครับ บอก
ต้องทำกันต้องทำกัน
เงินบอก
เก็บสายกัน
ตัวใหญ่กว่าหมูเลยตัวนี้
ตัว
ที่ผมยิงเหรอวะ
ตัวใหญ่
ไหน
ที่เราผ่านมา
โอ้ยังใหญ่เลยบ่ โอ้หลุมมันเนาะอยู่นี่
เดี๋ยวถึงเงานำหมดเลย
บ่
เดี๋ยวดิ
<laughs>
เดี๋ยวมันฝูงนี่เนาะมันไม่ได้ขึ้นตัวเดียวได้เนี่ย
นี่ใส่เดียวกันหมดครับ น้องโลน้องโลแล้วครับ
ตัวนี้หน่อยนี่
บ่ใส่โลพอแล้ววะ อืม
ไอ้ขึ้นมาเลยขึ้นนะ
ก็ตาดีนะก็ไม่ยิงนะแม่
อ่าดำลูกกูไม่หรอกมึงไหน
คุณ ครับผมอีสานมาแล้วครับ ใส่โลเลยครับปลานิล เบิ่งใส่เบิ่งพานแพนด้าเพิ่นยิงครับ เบิ่งตัวปลาเด้อ พุ่นน่ะโชว์ผลงานตัวพานแพนด้า พันแพนด้าพันแพนด้า ใส่นักเรียนประถมตัวนี้
มาตายต้องไฟหล่นเนี่ย
โอเคครับผลงานครับผม แม่แม่ใหญ่ครับ ชิครู้ได้อยู่บ่
ใช่
เฮ้ย
มีแต่ใส่ขัดขัดให้ฟังไง
อืม อืม
จอบตัวหุ่นเป็นไงก็มาเป็นอย่างนี้บ่ถือ
เดี๋ยวเห็นมันเว้ยอยู่ตรงท้ายตัวนี้
ถ้ามันมีลมคือตัวนี้
ครับผมก็จะยึดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ ปลากระมานอยู่ครับได้มาสิบกิโลนี่แหละครับ พันแพนด้าครับอีสาน พันยังค่ำครับ มาสี่คน โอ้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเด้อขอบคุณครับ